ตอนนี้ว่าอีกคืนงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่มันอยู่ที่นาจะรวยไปลงที่คอนบุรีปะเช็ครถพี่น้องบ่าวอีกคุ้มพาเรียบลงเรียบร้อยไว้แล้วล่ะเป่ากงเป่ากองน้ำมันเครื่องเช็คเรียบร้อยแล้วบ่ได้คอแต่ยาง โอเค ไม่รู้อ่ะ ผลเขาจะเอาคุ้มพาแล้วเหรอ คันนี้เสร็จแล้วคันนั้นกำลังใส่ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งต้องเคาะยาง เพราะว่าเฮาเป็นรถบรรทุกหนักพี่น้อง โอเค ท้าย ปกติ โอเคไม่รั่วพร้อมเดินทาง โอเค นี่เขาเกียร์หนึ่งพี่น้องเนี่ยจังหวะเข้าเกียร์หนึ่ง มี เอฟ ซี เพิ่นขอเขามาเนาะขอจังหวะเข้าเกียร์เพิ่นว่า เห็นบ่เห็นตัวลูกบ่พี่น้องเห็นตัวลูกชัดเจนบ่ โอ้เทรลเลอร์คันนี้รถหล่อรถหล่อเด้อเนี่ย ดูซ้ายดูขวาดีๆมีรถหรือเปล่า ใช่มั่นใจชัวร์แล้ว เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์สอง เกียร์สามเห็นบ่เห็นรอบเครื่องบ่พี่น้อง รอบเครื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เกียร์สี่ มันจังบ่เปลืองน้ำมันนะพี่น้อง ถ้าเอาเปลี่ยนเกียร์ในรอบสูงหนึ่งแหละเปลืองน้ำมัน สองเกียร์เขาอาจจะเสียหายได้พี่น้อง เกียร์ห้าเนี่ยเห็นบ่ บ่าวอีพักมาฟังเนี่ยพี่น้องว่าว่าเกียร์ที่บ่าวอีครับเนี่ยเป็นเกียร์ แซด เอฟ มีเขาเอิ้นเอิ้นจังไงล่ะเกียร์ แซด เอฟ มีฟัง low กับฟัง high นะพี่น้องว่าง่ายๆฟังกระต่ายกับฟังเต่านะพี่น้องว่าง่ายๆซะหนึ่งสองสามสี่น่ะเป็น low เป็นเกียร์เต่า ห้าหกเจ็ดแปดน่ะเป็นเกียร์ high พี่น้องเป็นเกียร์กระต่ายตัวนี้เกียร์เร็วเนาะว่าง่ายๆซะพี่น้องมาเลย มันจะมีอยู่เก้าเกียร์เดินหน้า เกียร์หนึ่ง หนึ่งมีสองหนึ่งพี่น้องหนึ่งธรรมดากับหนึ่งพิเศษ หนึ่งพิเศษนี่เอาไว้เวลา หนึ่งแหละดันเนินสองเอาไว้ใส่เวลาติดลมทางเละอีนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นเกียร์รอบซ่าเนาะรอบซ่าแต่ว่ากำลังหลายพี่น้อง เออจะว่าเขาเอิ้นว่าเกียร์พิเศษเกียร์หนึ่งพิเศษ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่เกียร์หก โอ้กระจกบาวอีทคืออันนั้นเท่าพี่น้องเนาะ บาวอีทลืมล้างกระจกตะกอนออกมา เจ็ดเจ็ด นี่นี่นี่พี่น้องโค้งตัวเอสตัวนี้นี่ เอาเหลืองนี่นี่ส่งมา ส่งมาก็ส่งบ่ได้พี่น้องต้องคอยข้านไป หวยอม ส่งบ่ได้พี่น้องเทื่อรถพ่วงหรือว่ารถ ขนาดใหญ่สวนมาเนาะเดี๋ยวสิส้นกัน คอยคานมาแล้วก็มาดันเอา ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หก เกียร์ห้า เกียร์ห้าขึ้นได้หรือเปล่า เกียร์ห้า ได้หรือไม่ได้หรือไม่เหยียบคลัตช์ฝักผลักไปอยู่ที่ ฝั่ง low เกียร์สามนี่พี่น้อง สี่ เหยียบคลัตช์ ผลักเข้าหาตัวเป็นเกียร์ห้านี่พี่น้อง พักแล้วเขาก็ดันไปเป็นตำแหน่งเกียร์ห้า เริ่มลอยตัวแล้วเกียร์หก เจ็ด ตอนนี้บ่าวอีทแลนอยู่เส้นทาง น่าจะรวยบุญทลิกพี่น้อง อำเภอนาจะรวยและอำเภอบุญทลิก สำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่คือบ่าวอีทนี่ <laughs> ถือว่าแล่นยากเลยพี่น้อง ทางมันแคบทางบ่มีไรทางนำ คือจังข้างหน้านี่เห็นว่าเขาเจ้าขี่มอไซค์นี่พวกรถพ่วงข้างนี่พี่น้อง เฮาลบลำบาก เฮาคันใหญ่เนาะเสี่ยงพี่น้องเฮาคอยไป รถเกษตรเขาเจ้าก็หลายเนาะพี่น้องเนาะแถวเนี่ยรถเกษตรกรหลายเด้อ ระมัดระวังเอาใช้ความเร็วแค่นี้พอ บ่ต้องแล่นดอกเกียร์แปดพี่น้องแล่นเกียร์เจ็ดรอบซ้ำนี่แหละ รอบแค่นี้ความเร็วแค่นี้ โอเค เห็นบ่เขาเจ้ายังลบเขาเลยพี่น้อง รถคันเดียวเกือบเต็มทางเนาะ เบิ่งดีนะ <laughs> ฟังนี่ เบิ่งฟังนี่พี่น้อง จะเข้าเกียร์แปดกับกระเทือนนะพี่น้องอย่าเลย เดี๋ยวเข้าแปดไปแล้วก็ได้เปลี่ยนมาให้เก่าข้างหน้านะเป็นโค้ง ยัดแปดไปได้หรือเปล่า โค้งมันเป็นเนินอีกได้พี่น้องบ่ธรรมดา ส่งส่งส่งจังหวะนี้ต้องส่งจังหวะนี้ต้องส่งส่งอย่างเดียวไปได้หรือเปล่าไปได้หรือเปล่าจะติดมอไซค์หรือเปล่ารถสวนมามีหรือไม่ <laughs> โอ้ เกือบบ่พ้นพี่น้องเลย อีกอย่างหนึ่งกับกล้าส่งแห้งพี่น้อง ย่านย่านติดมอไซค์กับย่านรถสวนมา เพราะว่าน้ำหนักบรรทุกบ่าวอิฐเที่ยวนี่อยู่ที่สามสิบสองตันหรือว่า สามหมื่นสองพัน กิโล รถสิบแปดตันห้าก็พอดีเลยพี่น้อง ห้าสิบตัน ห้าสิบตันเกือบห้าร้อยกิโล ห้าสิบตันสี่ร้อยกว่าๆเนี่ยพี่น้องประมาณสี่ร้อยห้าสิบมั้ง ขาขึ้นเต็มน้ำหนักขาลงบางเทื่องานเบาพี่น้องบางเทื่อก็สิบกว่าตันขากลับ บางเทื่อก็เต็มน้ำหนักคือกันแล้วแต่ประเภทงาน นี่เห็นว่าเนี่ยเขาเจ้าขายของนี่พี่น้องเห็นว่าเขาเจ้าว่าไหนมาขายอยู่ไกลไล่ทางไหนพี่น้องเขายับเอาไปข้างนอกคนไหน เพื่อว่าให้รถลูกค้าเขาจอดพ้นทางเลยเนาะ แถวบ้านบ่าวอีทนี่ก็ขายได้กันพี่น้องบ่ว่าแต่อยู่ไส แถวสีเกตเขาเจ้าให้ขายอยู่ข้างถนนหมายเลขสองสี่ตัวเขาเจ้าลงทุนถมดินลงไปเลยถมดินลงไปอ่ะ ร้านก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้า เฮ็ดแล้วเขาขายเบิดปีเบิดศาสตร์เนาะ มันเป็นสิ่งปลูกข้างบ่ถาวรมันบ่เป็นหยังดอกเขาบ่ว่าหยังดอก เวลาเขาเซาขายเขาก็รื้อออกเนาะ เออ เห็นบ่เนี่ยคือจังซี่สิห่านเนี่ยเขาเจ้าขายอยู่อยู่ข้างในพุ่นนะพี่น้อง บ่ได้มาขายไกลทางได บ่าวอีก็บ่ได้ว่ากันหรอกว่าก็ต่างคนต่างทำมาหากินแหละ เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ เทิงเฮาและเขาเฮาก็ต้องระมัดระวังคือจังบ่าวอีนี่ขับรถหนักเลยบ่าวอีต้องระวังเลยระวังสูงๆเลยพี่น้อง คือจังมอไซค์จอดเมื่อกี้เนี่ยบ่าวอีต้องระวังบ่าวอีต้องคำนวณไว้แล้วว่าเออ เขาจะออกหรือบ่ออกเขาจะเฮ็ดหยังนะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวอีแนมเห็นไกลเนาะเฮาอยู่สูงกว่าเขาเฮา ทัศนวิสัยเฮาจะแนมแบบเห็นไกลนะพี่น้องเฮาจะเห็นแล้วเฮาจะฮู้แล้วเฮาก็เตรียมตัวระวังแล้ว ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องชีวิตของคนขับรถบรรทุกบ่มีหยังหลาย แต่ต้องระมัดระวังให้สูงเท่านั้นแหละมันจะได้บ่พลาดเพื่อลดอุบัติเหตุถ้าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถบรรทุกนะมันบ่อุบัติเหตุธรรมดาพี่น้อง มันถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมบนไหนอืมบอกง่ายๆซะมหาศาลนะความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาพี่น้อง คือจังบ่าวอีทเองเนี่ยบ่าวอีทเป็นคนขับเลย เกิดอุบัติเหตุ เกิดการเฉี่ยวการชนเนี่ยบ่าวอีทนี่เต็มๆเลยสิมีหยังนี่หัวรถมีแค่นี้พี่น้องข้างหลังสินค้าบรรทุกมา ไปส้นท้ายหรือหยังนี่บอกว่าสินค้าบรรทุกมาก็ดันกระบะดันของมาเนาะมาทับคนขับอีกคนขับก็ติดอัดก๊อปปี้กับสิ่งที่ส้นอยู่ข้างหน้าเรียบร้อย ไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> นี่แหละพี่น้องจังหวะระวังระวังที่สุดเลย ทางก็ถือว่าเอาเรื่องนี่พี่น้องแล่นยากยามมื้อแลงนี่ถือว่า อันตรายอยู่ แบบเฮาง่วงนอนเนาะบ่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยส่ายไปส่ายมาตกไหลทางอย่างเดียวเลยนี่ ตกข้างทางเลยเด้ ไปเก็บผักบุ้งเลยเด้นี่ เมื่อคืนบ่าวอีกแล่นมาพี่น้องมาฮอดแถวนี่สามทุ่มกว่าเปรี้ยวก็เปรี้ยวเออย่านก็ย่าน แต่ว่าสิ่งที่เป็นตาย้านกว่านั้นก็คือเมียพี่น้องเฮาก็จำเป็นต้องมา <laughs> อย่าเพิ่งแซงเด้อย่าเพิ่งแซงเด้ห่วย ใจเย็น โอ้ยข้อยก็สิดีมอไซค์อยู่เจ้าก็สิแซงเว้ย อ่าถ้าเฮาจะให้เขาแซงเฮาก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหนึ่งทีเพื่อให้เขาแซง แบบนี้พี่น้องเพราะว่าทางมันหน่อยเนาะ เขาขอเขาเฮาก็ยกไฟหนึ่งทีเพื่อให้เขาเข้า หรือจะเปิดไฟฉุกเฉินก็ได้พี่น้อง โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับรับส้มอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีกนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ไปละ